สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแซนด์วิชไส้ทะลักสไตล์เกาหลี แต่ที่สำคัญนะคะ เราจะเอาใบตองอะค่ะมาห่อตัวแซนด์วิชให้ดูแบบไทยๆค่ะ ต้นทุนในการผลิตก็ไม่ได้สูงมากนะคะ แซนด์วิชเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคเยอะค่ะ โดยเฉพาะตอนเช้านะคะ ทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำไข่ดาวโดยที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราเอาน้ำนะคะ เทใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันค่ะ นึ่งสักประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวไข่ก็สุกแล้วค่ะ ในระหว่างที่เรารอไข่สุกนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาโบโลน่าไก่พริกนะคะ มาจี่ให้สุกหอมๆหน่อยค่ะ เพื่อจะเตรียมเอาไปทำแซนด์วิชกันนะคะ ไข่ก็สุกแล้วค่ะ นี่คือไข่ดาวที่เราไม่ใช้น้ำมันนะคะ ใช้วิธีการนึ่งเอาค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมไส้กันนะคะ วันนี้เราจะทำไส้ปูอัดนะคะ กับไส้ไข่ต้มค่ะ เราใช้ปูอัดประมาณ 10 ชิ้นนะคะ จากนั้นก็แบบขยี้ขยี้ให้มันเป็นเส้นนะคะ แล้วก็เติมมายองเนสลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ต้นหอมเล็กน้อยค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ เล็กน้อยค่ะ จากนั้นทำการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีนะคะ อันนี้คือไส้ปูอัดเตรียมตั้งไว้เลยค่ะ จากนั้นเราเอาไข่ต้มนะคะมา 2 ฟองค่ะ ทำการขยำนะคะ ไข่ต้มให้แตกละเอียดนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเติมมายองเนสลงไปนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต้นหอมซอยเล็กน้อย พริกไทยป่นเล็กน้อยค่ะ ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ อันนี้คือไส้ไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนำไปประกอบกับตัวแซนด์วิชค่ะ เรามาดูส่วนผสมต่างๆของตัวทำแซนด์วิชนะคะ ก็คือมีไส้2ไส้ อันนี้เป็นผักสลัดค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ มีขนมปังนะคะ 1 ชิ้น เราจะใช้ขนมปัง 3 ชิ้นค่ะ แล้วก็มีโบโลน่าไก่ค่ะ แล้วก็มีใบตองไว้สำหรับการห่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อกันค่ะ เราขนมปัง 1 ชิ้นตั้งด้านล่างนะคะ จากนั้นเตรียมผักค่ะ ปริมาณของผักแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ชอบมากก็ใส่มากเลยค่ะ จากนั้นเราเอาไข่ดาวน้ำที่เราทำนะคะที่นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะมาตั้งทับด้านบนของผักค่ะ ราดด้วยมายองเนสนิดหน่อยนะคะเพิ่มรสชาติค่ะ ใส่มะเขือเทศค่ะเพิ่มคุณค่าทางด้านอาหารค่ะ จากนั้นเอาขนมปังทับลงไปอีกชั้นค่ะ แล้วก็เอาไส้ปูอัดที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะมา ทับลงบนขนมปังอีกชั้นหนึ่งค่ะ ชอบมากใส่มากได้เลยนะคะจากนั้นเอาขนมปังทับบนไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาดูวิธีการห่อนะคะโดยใช้ใบตองห่อค่ะเป็นสไตล์แบบไทยๆนะคะ เราพับด้านข้างนะคะจากนั้นใช้สกอตเทปเนี่ยค่ะติด ให้มันแน่นนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะเอาใบตองสองชิ้นนะคะมาประกบค่ะจากนั้นก็ใช้สกอตเทปติดค่ะ ไม่ยากค่ะ ติดให้แน่นหน่อยนะคะ แล้วก็พับด้านหัวค่ะ ปิดสกอตเทปเหมือนกันค่ะ การเอาใบตองมาห่อแซนด์วิชแบบนี้นะคะมันดูแบบ ไทยๆดีมากเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็ ช่วยลดต้นทุนได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะปิดค่ะ สกอตเทปมาปิดให้แน่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือแซนด์วิช1ชิ้นของเรานะคะที่ประกอบด้วยขนมปัง3ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไส้อีกไส้หนึ่งนะคะเป็นไส้โบโลน่าไก่ค่ะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ เอาผักตั้งบนขนมปังนะคะ จากนั้นนะคะวิธีการนี้นะคะก็คือพับโบโลน่าลงมานะคะแค่1/4ของโบโลน่านะคะเวลาตัดมันจะได้ออกมาสวยงามค่ะ พับนิดเดียวพอนะคะนี่นะคะแล้วก็ตั้งซ้อนๆกันแบบนี้4ชิ้นค่ะ เอาขนมปังตาม แล้วก็ใส่ไข่นะคะนี่คือเป็นไส้ไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะไส้ไข่ต้ม แล้วขนมปังตั้งทับอีกชั้นหนึ่ง ส่วนวิธีการห่อก็เหมือนที่เราห่อเมื่อกี้ละค่ะเหมือนกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะแซนด์วิชของเรานะคะตอนนี้เราทำ2ชิ้นเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ส่วนไส้แซนด์วิชนะคะเพื่อนๆประยุกต์เอาได้นะคะชอบแบบไหนใส่ไส้แบบนั้นเลยค่ะเรามาดูวิธีการตัดแซนด์วิชกันค่ะ แนะนำนะคะมีดที่ใช้ตัดแซนด์วิชจะต้องคมมากๆนะคะถ้าไม่คมนะคะมันจะทำให้ใบตองขาดแล้วก็ขนมปังยุ่ยไม่สวยค่ะ เรามาตัดดูอีกชิ้นหนึ่งกันค่ะ น่าทานไหมคะ เห็นไหมคะ ไส้เยอะมากค่ะ ชิ้นโตๆนะคะ สไตล์แบบเกาหลีค่ะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานพร้อมทานกันค่ะ นี่ค่ะคือหน้าตาของแซนด์วิชนะคะ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบด้วย2ไส้ค่ะ คือไส้โบโลน่ากับไส้ปูอัดค่ะ เราใช้ใบตองห่อนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ที่สำคัญต้นทุนต่ำมากค่ะ ขายดีด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ